วันวิสาขบูชาเป็นวันที่เราระลึกถึงการประสูติ การตรัสรู้ การปรินิพพาน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสามวันนี้วันที่ สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นวันตรัสรู้ เพราะเป็นวันที่พระพุทธองค์ ทรงพิสูจน์ว่ามนุษย์เรา สามารถ หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเข้าถึง ความสุขที่แท้จริงด้วยความภาคเพียรพยายามของตัวเอง ถือว่ามนุษย์ที่ทำความเพียรตรง ตามหลักของ ศีลสมาธิปัญญาและสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงให้ชื่อว่าอริยมรรคมีองค์แปดก็สามารถ ทำให้กิเลสทั้งหลายความโลภความโกรธความหลงดับไปโดยสิ้นเชิง ทำให้ปัญญาความเมตตากรุณาความบริสุทธิ์ความเป็นอิสระถึงความสมบูรณ์ พุทธองค์ก็ได้ตรัสรู้ธรรมในฐานะเป็นตัวแทนของมนุษย์เป็นผู้พิสูจน์ถึงศักยภาพของมนุษย์ ที่จะตรัสรู้ธรรม ทีนี้ในเมื่อเราทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน การแสดงถึง ศักยภาพของมนุษย์ คือการแสดงถึงและการเปิดเผย ศักยภาพของเราด้วย น่าจะนำไปสู่ ความมั่นใจว่า มนุษย์ทั้งหลายมีศักยภาพที่จะ ตรัสรู้ธรรมจริง ด้วยการละบาปบำเพ็ญกุศล ชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาด ด้วยการประพฤติปฏิบัติตามหลักอริยมรรคมีองค์แปด เราเป็นพุทธมามกะแล้วเราต้องตั้งอกตั้งใจเจริญตามพระยุคลบาทของพระพุทธองค์ เราควรจะ บูชาคุณพระพุทธองค์ ด้วยการปฏิบัติด้วยการขัดเกลา ขัดเกลากายวาจาใจของเรา เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของตัวเอง เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของส่วนรวม เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดกาลนาน
แม้เรา จะอยู่ในช่วงวิกฤติ จากโรคโควิด สิบเก้า เราชาวพุทธ สามารถแสดงพลังแห่งความศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ โดยการ สวดมนต์ เวียนเทียน เพื่อระลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา ปฏิบัติเป็นพุทธบูชา ที่บ้าน เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขที่แท้จริง แด่ตนเอง และส่วนรวม ยี่สิบหก พฤษภาคม ปฏิบัติบูชา วิสาขบูชา